เอาเลยค่ะทุกคน
ママ。
มาจ้ะ อยากกินอันนี้ว่าสั่นทุกคนหัวดีขนาดไหน แม่ว่าไม่ได้อยากกินอันนี้หรอกค่ะทุกคนจ๋า อันนี้แม่ว่าแม่จะสั่งมากินเอง
で、まいちゃん、これママ、これ。
<laughs> แม่ว่าแม่จะสั่งมากินเอง คนน้อยจอง สั่งมาสองอันมันกินไม่หมดไงคะทุกคนจ๋านี่ ชาเขียวปั่นเนาะ อันนี้ชาเขียวปั่นลูก อันนี้มิกัน เอาเล่นสิ บอกว่าอยากกินมาจำโปเตโต้ทาเบต้าจะได้เนาะไม่รู้จักหัวดีเลยอยากได้ของเล่นนะคะพี่น้องจ๋า ไม่ได้อยากกินนะอยากได้ของเล่นค่ะ อะไรไหมคะแค่แก้วไงประเด็นก็มีพอแล้วนะลูกอิโมจังนี่ไงอิโมจังมันชอบอย่างนี้นะ โอเคโต แฮปปี้เซตโตของเล็กหน่อยอ๋ออันละอันอัตตี้ลูกอ่ะ อันร้อนอยู่ค่ะ เนี่ยทุกคนจ้ะอมเธอดูแม่ได้ดูดน้ำวันนี้
開けて。
อืม แม่ได้ดูดน้ำวันนี้ค่ะทุกคนจ้ะ คนหน่อยหัวดีบ่หัวดีเบิ่งเด้อค่ะ บอกว่าอยากกินอันนี้ว่าซ่าน อยากเรียนมาแล้วคุณแม่ก็เลยพามากิน ที่ไหนได้ค่ะได้ของเล่นค่ะทุกคนจ้ะ แม่เปิดของเล่นให้เขาจะได้อะไรอ้าว อะไร นี่จ้ะได้ของเล่น ตัวหุ่นแล้วก็ อันนี้นะอันแม็กนี่มันมันหล่อแต่ของเล่นเล็กน้อยได้พี่น้องจ้ะมันเป็นเซตของเด็กน้อยมันหล่อหล่อให้ขายให้เด็กน้อยมาจ้ะเนาะ เซตหนึ่งก็ตกห้าแฮกค่ะห้าแฮกก็ประมาณร้อยสิบบาทเนาะบ้านเราเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ มันจะได้ได้เนี่ยได้สมกับมันเนี่ยแต่อันนั้นซื้อต่างหากแล้วไม่ได้เกี่ยวแล้วค่ะชาเขียวมันนะ นี่จ้ะ ยังไงลูก อันไหน มันเป็นยังไงล่ะ ตัวมันนะอืม ไม่ได้มาโดดไม่ได้พามาโดดนะคะทุกคนจ้ะก็เลย เติมพลังก่อนไปเรียนพิเศษค่ะ น้ำส้มของหนูนะเนี่ย อะไรไหมแม่ชิมหน่อย ดูหน่อยเอ้ามึงดูหน่อยจ้ะ ขอชิมในกับบ่ได้ <laughs> มาชิมหน่อยของมาม่าได้นะลูกหนูบอกหนูอยากกินอีโมจังใช่ไหม อีโมจังทำไปใต้เดี๋ยวจอ ไม่ได้จ้ะอยากกินอันโปเตโต้ว่าสันพี่น้องเลย มาแม่ชิมหน่อยมันแก้วใหญ่มากเลย
大きい。
<laughs> โอเคโอเคคนจ๋ามันแก้วใหญ่นะคะทุกคน อืม โอ้ย โอ้ยกินหมดนั่นก็ ไม่ไหวแล้วขอแม่ชิมหน่อยอร่อยไหมโอ้ยจ้ะชิมในกับบัไดเนาะพี่น้องเนาะ น้ำส้มของเพิ่นมึงด้วยจ้ะ มันจะปวดหัวเหรอมันมันดูดเลยอืม แต่ว่าอันของแม็กเนี่ย
まいちゃん届いた。
มันจะมันจะจอยๆได้จ้ะทุกคนไม่ไม่เหมือนกันเป็นอันนี้เนาะอีกอันนึงค่ะที่แม่จังกินนั่น อันนี้จะผอมๆ
うん。
อืมให้ให้ให้
うん。
何作るの？
โอเคค่ะ
ママ何作る？
มาแวะกินอันนี้ค่ะทุกคนจ๋าแม็กเฉยๆค่ะ ซื้อของเล่นเฉยๆค่ะ อันนี้ก่อนนะคะอ่า อืม อ่าโอ้เก่งจังเลยลูก ขอบคุณนะคะทุกคนจ๋าน้องมาจังมาแวะกินแมคโดนัลด์เฉยๆค่ะ บ๊ายบาย
ママ。
อืม บ๊ายบายก่อน บายก่อนบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย บาย